อุ้ยตัวนึงอุ้ยนานเลย แล้ว ตัวนั้นมันอยู่อีกแล้วมันใกล้จะทำลงน้ำ อุ้ยมันไปนู่น
ไม่มีอะไรเลยงั้นก็กลับบ้าน
ได้มันมีของ Cool ดูมั่งสิ Cool ทุกมันข้างในมันมีอันนี้
ที่เธอพูดตะกี้เนี้ยแปลว่าอะไร ฮะ
Was?
เอาใหม่ดิที่เธอพูด
Cool oder was?
ถ้าเป็นเมืองไทยแสดงว่าเป็นอันนั้นของผู้ชาย <laughs> เธอพูด
ไอ้ cool มันบอก
เธอพูดตรงสองรอบอ่ะพูดใหม่ดิ
ในเยอรมันมันคือ
ดีจังเลย
toll ดีจังอย่างนี้
แต่ที่ไทยเขาบอกว่า เป็นของผู้ชาย <laughs> อ่ะอีกคำดิดีจังเลย
อันนี้ ทำไมอ่ะ
อ่ะมีตัวอะไรมั่ง มีตัวอะไรมั่ง
ตัวอะไร ฮะ
เขียนยังไง
COOL
อ่านว่า
Cool
<laughs> เมืองไทยมันไม่ได้แปลว่าดีจังเลยมันแปลว่าเป็นอันนั้น
ตลกมากเลย
ตลกมากเลย หมู หมูอุดอุด
หมูของตัวนี้
มันชื่ออะไร
มาสิเนี่ย Ferkelchen หนูเคยเห็นในแฟนซีมา
ร้องได้ด้วย หนูแกะกระดุมออกสิ
มันชื่อ Ferkelchen
เอามาร้องใกล้ๆหน่อยร้องใกล้ๆหน่อย ไม่ต้องยื่นมากไม่ต้องยื่นมาก นะ ยื่น
แล้วก็ มันเป็นฟลูมี่ แล้วก็มันมีไฟด้วย 3,50 Euro แล้วก็ไม่ซื้อ เห็นไหม ถ้ามันมีถุงมันทำให้เป็นไม่ดี มันเขียน Light up Flumi มันไม่ Licht 3,50 Euro ดูก่อน หนูvielleicht อยากได้อันนี้oder อันนี้ หนูนี่หนูมีกล่องที่หนูvielleicht อยากได้ อันนี้ไม่
ไม่เอาอันนี้ไม่เอาแน่นอน
นี่
เลอะเทอะ
ตอนนั้นหนูซื้ออันนี้มา
ใช่เหมือนกันเลยเลอะเทอะเปื้อน
เนี่ย อันนี้คืออันอื่น
ไม่เอา
อันนี้คือพูปเซนอันนี้ไม่ใช่ ปะเถอะ
ไม่เอาเลอะเทอะบ้าน
Gut.
เป็นของด้วย
Aber อันนี้ ข้างในมี Geisterschleim ว่ะ Oder hier für mich. Oh.
มามีแล้ว
Oder ein Flummi. อันคืออะไรวะ นี่ไม่ใช่
เฮ้ย เออของเขาก็เด้งไม่ได้แต่ไปก็เอาไปโยนดิเขาก็ว่าเอาเก็บเลยคุณ
แล้วมันคือทู
ดูซะก่อนตีมันเล่นสำหรับอะไรไม่ใช่ไม่ถึงเอาเขาไปโยนพัง เขามีกล้องดูนะ แค่ยืนถ่ายวิดีโอนี่เขาก็จะด่าเอาแล้วนะ